คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ก็เป็นช่วงวันเด็กแห่งชาติด้วย และก็จำได้ว่าเคยมีคอมเมนต์มาขอให้อัปเดตอันดับโลลิจากของเดิมมาเป็นของใหม่หน่อยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพินิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับคลิปนี้มันจะเป็นคลิปเก่าเอามาอัปเดตใหม่จัดอันดับตัวละครโลลิใหม่ๆใส่เพิ่มเติมเข้าไป ส่วนโลลิตัวเก่านั้นอันดับจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เราจะมาอัปเดตอันดับโลลิล่าสุดในมุมมองณปัจจุบันนี้ของคนทำคลิปคนนี้ครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทางแถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อย่างไรก็ตามอันดับโลลิที่ปรากฏมันเกิดจากมุมมองของคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียว ส่วนตัวนะครับผมอยากให้ผู้ชมดูคลิปนี้เพื่อความอรรถรสมากกว่า เพราะการเปรียบเทียบตัวละครโลลิแต่ละตัวละครนั้นบางทีมันเปรียบเทียบกันไม่ได้ครับ เพราะตำแหน่งการเล่นบางตัวมันไม่เหมือนกัน ประโยชน์ในบางทีมตัวนั้นก็มีมากกว่าตัวนี้ แต่ในบางทีมตัวนี้ก็มีประโยชน์มากกว่าตัวนั้น ผลลัพธ์ที่ได้คือทำให้อันดับที่ปรากฏในคลิปนี้ มันมีเหตุผลปนกับความรู้สึกครับ ไม่เป็นการรอช้าเรามาเริ่มต้นกันด้วยอันดับที่ เก้า ครับ แม่ขาเสียงแหลมโดริตัวละครสี่ดาว ผู้ใช้ดาบใหญ่วิชั่นสายฟ้าสังกัดภูมิภาคสุเมรุ อีกหนึ่งตัวละครสายฮิวที่มีความสามารถด้านการฮิวที่เหลือล้น เป็นแบตเตอรี่ธาตุสายฟ้าก็ดี แปะธาตุนอกสนามก็ได้ แล้วทำไมตัวละครตัวนี้ถึงมาอยู่ในอันดับที่ เก้า นี้ ก็ต้องเรียงตามตรงครับว่าทั้งข้อจำกัดต่างๆ รวมไปถึงข้อเสีย ถ้าเกิดเรานำมาเทียบกันกับผลประโยชน์ที่เราจะได้จากตัวละครตัวนี้ ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนครับ ต้องขอยอมรับในเรื่องปริมาณการฮิวฮิวได้ดีฮิวได้ล้นจริง แต่จะฮิวได้ต้องมีการเชื่อมต่อระหว่างยักษ์ในตะเกียงจินนี่กับตัวละครบนสนามเท่านั้น ระยะการเชื่อมต่อมันอาจจะไม่ได้กว้างมาก ตรงจุดนี้ไม่เป็นไรครับ ผมถือว่าเป็นข้อจำกัดของตัวละครไป แต่ที่ผมไม่เข้าใจคือทำไมเวลาเชื่อมต่อกับยักษ์ในตะเกียงจินนี่ต้องแปะธาตุสายฟ้าใส่ตัวละครที่เราควบคุมอยู่ด้วย ซึ่งตรงจุดนี้มันทำให้ monster สามารถทำปฏิกิริยาธาตุใส่เราได้ง่ายมากขึ้นครับ ตอนแรกผมกะว่าจะมองข้ามนะครับ เหมือนที่ผมมองข้ามการแปะธาตุของ skill ulti เบนเนตสรุปก็คือความทรงคุณค่าของ skill ulti โดริมันทำให้ผมมองข้ามไปเหมือนกับ skill ulti เบนเนตไม่ไหวจริงๆครับ อันดับที่ แปด ผีน้อยที่ใครหลายคนต่างหวาดกลัว น้องชีฉีตัวละคร ห้า ดาว ผู้ใช้ดาบวิชั่นน้ำแข็งสังกัดภูมิภาคลีเย่สำหรับผมน้องชีฉีไม่มีข้อเสียมีแต่ข้อจำกัดในการเล่น ตัวละครตัวนี้มีความโดดเด่นอย่างมากในด้านการฮิวไม่ว่าจะเป็นการฮิวเดี่ยวฮิวกลุ่มน้องก็สามารถทำได้ทั้งหมด skill ธาตุก็ heal skill ulti ก็ heal สามารถ heal ได้แรง heal ได้ล้นล้นมากพอที่เซต artifact หลายเซตสามารถแปลงไปเป็นบางสิ่งบางอย่างได้อย่างคุ้มค่าครับ แล้วทำไมตัวละครฮิวครบรสขนาดนี้ถึงมาอยู่ในอันดับที่ แปด นี้ ก็อย่างที่กล่าวไปครับ น้องมีข้อจำกัดหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ธาตุที่มีระยะเวลาคงอยู่บนสนาม สิบห้า วิ แต่ดันมี cooldown สูงถึง สามสิบ วินาที เราใส่ดาบรี skill ไปก็ช่วยแก้ปัญหาได้ไม่มากก็น้อย skill ulti มีค่า cost ต่อการกดหนึ่งครั้งสูงถึง แปดสิบ หน่วย แต่ดัน skill ธาตุของน้องมันไม่สามารถสร้างอนุธาตุได้ครับ เราต้องไปพึ่งตัวละครแบตเตอรี่ธาตุน้ำแข็ง หรือความสามารถของ C ที่ หนึ่งเอา ส่วนในด้านกลุ่มดาวก็ต้องยอมรับครับว่าสามารถเติมเต็มหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้กับตัวละครตัวนี้ได้ มันก็แค่เติมเต็มได้ครับ แต่เติมไปอ่ะใช่ว่ามันจะเต็มครับ น้องได้ชื่อว่าเป็นตัว damage หลัก limited ตัวแรกของเกมนี้ น้องครีตัวละคร limited ห้า ดาว ผู้ใช้สื่อเวท vision ไฟ สังกัดภูมิภาคมอนสตาร์ผมเชื่อว่าใครหลายคนต้องเคยโดนตกด้วยความน่ารักสดใสในตัวน้องแน่นอน และก็แน่นอนครับว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ น้องครีเป็นตัวละคร damage หลักธาตุไฟที่มีลักษณะในการทำ damage เป็นรูปแบบของการปาระเบิด ซึ่งการปาระเบิดที่ว่านี้มันเป็น damage ประเภทระเบิด สามารถทำลายโลหินหรือพวกแร่ต่างๆได้ครับ แต่ด้วยสรีระที่น้องเป็นแขนของน้องยังเติบโตได้ไม่เต็มที่ทำให้ระเบิดน่ะปาไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่ ซึ่งตรงจุดนี้ส่วนตัวนะครับ ผมมองว่าไม่เป็นไรครับ แต่กว่าจะปาได้แต่ละครั้ง เน้นความน่ารักเหลือเกิน ถ้าเกิดคุณอยากให้ปริมาณ damage ต่อหนึ่งนาทีที่น้องทำได้มันออกมาสูง เทคนิคในการ cancel animation มันเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ครับ และด้วยเหตุนี้รวมกับองค์ประกอบหลายอย่าง การจะเล่นน้องครีให้สร้าง damage ได้อย่างคุ้มค่าต่อหนึ่งนาทีที่เสียไป พูดได้คำเดียวครับว่าน้องเล่นยากมากครับ น้องคาชิน่าตัวละครสี่ดาว ผู้ใช้หอก vision หินสังกัดภูมิภาคนักลาน อีกหนึ่งตัวละครที่เป็นได้ทั้ง damage หลักและ damage นอกสนาม และไม่ว่าจะเป็น damage หลักหรือ damage นอกสนามก็จะมีลักษณะเกี่ยวเนื่องกันอย่างแน่นแฟ้นกับลูกข่างสถานฟ้า จะขี่ลูกข่างไปกระโดดทำ damage หรือจะกด ulti ให้ลูกข่างมันอยู่บนสนามเพื่อทำ damage นอกสนามก็ได้เช่นกัน และถ้าเกิดเรามี C ที่ สี่ ในอาณาเขตลูกข่างนอกสนาม ยังสามารถ buff พลังป้องกันให้กับตัวละครที่อยู่ภายใน ตามจำนวน monster ที่อยู่ภายในนั้นด้วยครับ ส่วนตัวนะครับผมมองว่าน้องคาชิน่าเป็นตัวละคร damage นอกสนาม ที่ไม่ได้มีข้อเสียหรือข้อจำกัดอะไรชัดเจนขนาดนั้น เป็น damage หลักได้เป็น damage นอกสนามได้ใส่เซต artifact สี่ Cinder City ได้คุ้ม และถ้าเกิดเรามี C ที่ สี่ ยัง buff พลังป้องกันแก่ตัวละครที่อยู่ภายในวง skill ulti ได้ นี่ยังไม่ได้นับเรื่องความสามารถในด้านการสำรวจในภูมิภาคนักลานนะครับทำได้หลายอย่างขนาดนี้แล้วทำไมถึงมาอยู่ในอันดับที่ หกทำได้หลายอย่างแต่มันไม่ได้ดีสุดไปเสียทุกอย่าง อารมณ์จะประมาณถ้าเกิดคุณอยากใช้งานเซต Artifact Cinder City ครบเซตได้คุ้ม แล้วไม่มีตัวละครตัวไหนใส่ให้ไปใส่น้องคาชิน่าได้เลยครับ ส่วนตัวนะครับผมจะมองว่าน้องลีโอน่ามีอรรถประโยชน์มากกว่าน้องคาชิน่าแม้ว่าตัวละครตัวนี้จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ออกแบบมาเพื่ออะไรวะน้องลีโอน่าตัวละครสี่ดาวผู้ใช้ธนู vision น้ำแข็งสังกัดภูมิภาคมอนสตาร์เป็นตัวละครที่มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นสาย support และเป็นสาย support ที่มีการคำนวณผลลัพธ์ตามค่าพลังชีวิตแต่กลับมีค่าการเติบโตเป็นโบนัสความเสียหายน้ำแข็งครับในด้านอรรถประโยชน์นั้นคือน้องใส่โล่ได้ฮิวตัวละครบนสนามได้เป็นแบตเตอรี่ธาตุน้ำแข็งที่ดีได้และถ้าเกิดเรามีซีที่หกนั้นยังสามารถ buff ค่าชำนาญธาตุได้สูงถึงสองร้อยหน่วยได้ด้วยครับแต่ด้วยค่าพลังเติบโตมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ทำให้ความหนาของโล่และปริมาณการฮิวมันก็จะไม่ได้ดีมากขนาดนั้นถ้าเกิดปู่จงลี่เป็นที่หนึ่งเลลาเป็นที่สองผมจะให้น้องดีโอนาเป็นที่สามครับส่วนปริมาณด้านการฮิวก็อยู่ในเกณฑ์โอเคมันไม่ได้ฮิวล้นแต่ก็ฮิวได้อยู่ในบางคอนเทนต์นะครับที่จำเป็นต้องมีโล่และจำเป็นต้องมีฮิวพร้อมกันใส่น้องดีโอนาเข้าไปจะไม่เปลืองสล็อตการจัดทีมและในทีมที่เน้นทำปฏิกิริยาธาตุชำนาญธาตุที่เพิ่มได้สูงถึงสองร้อยหน่วย damage ที่ออกมาจะค่อนข้างก้าวกระโดดเลยครับ น้องซิกวินตัวละคร limited ห้าดาวผู้ใช้ธนู vision น้ำสังกัดภูมิภาคฟองเทนสำหรับผมนะครับถ้าเกิดคะแนนเต็มสิบเป็นน้องซิกวินน้องลีโอนาก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าคะแนนน้องซิกวินเป็นตัวละครที่มีความสามารถด้านการฮิวอยากฮิวแค่หนึ่งแต่สามารถแถมได้อีกสามสรุปก็คือฮิวได้ทั้งทีมและยังมีความสามารถในการเป็นตัวละคร support เฉพาะทางซึ่งจะไป support damage ที่เกิดจาก skill ธาตุที่ตัวละครผู้ใช้ skill ธาตุนั้นมันไม่ได้อยู่บนสนามก็จะเข้าเงื่อนไขเพิ่มความเสียหาย skill ธาตุนั้นของน้องครับเผื่อใครงงยกตัวอย่างเช่นสามซีฟู้ดของน้องฟูรินะสามซีฟู้ดนี้จะสร้างความเสียหายมากขึ้นจาก buff ของน้องซิกวินได้ก็ต่อเมื่อน้องซิกวินทำการกด skill ธาตุและก็มีสามซีฟู้ดนั้นอยู่บนสนามบวกกับตัวละครที่เราควบคุมอยู่ณขณะนั้นไม่ใช่น้องฟูรินะครับนี่เป็นการสรุปอธิบายแบบเน้นง่ายแต่คุณสามารถไปอ่านติดตัวสี่สิบของน้องซิกวินเพื่อทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้ครับอย่างไรก็ตามน้องซิกวินถ้าเกิดเราไม่มองตรง buff เฉพาะทางของน้องมองแค่ด้านการฮิวน้องสามารถไปได้เกือบทุกทีมผมขอยอมรับนะครับว่าตอนแรกอันดับที่สี่นี้ผมจะให้เป็นน้องดิโอนาแต่เพราะค่าการเติบโตของน้องมันเป็นแบบนั้นบวกกับถ้าปัจจุบันการฮิวภาษีมันดีกว่าโล่แต่ skill ulti ของน้องซิกวินมันก็ไม่ได้ดีเดอะไรขนาดนั้นผมเลยให้น้องซิกวินชนะน้องดิโอนาไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดครับ น้องสายยูตัวละครสี่ดาวผู้ใช้ดาบใหญ่ vision ลมสังกัดภูมิภาคอินาซึมะเป็นตัวละครที่ตกจากอันดับที่สองมาแบบเส้นยาแดงผ่าแปดน้องสายยูเป็นตัวละครสายฮิวที่มีทั้งฮิวเดี่ยวและก็ฮิวกลุ่มแถมยังสามารถทำ damage ธาตุลมจากนอกสนามได้และสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้มันจะบรรจุในผลลัพธ์ของ skill ulti เพียงแค่ skill เดียวครับอย่างไรก็ตามน้องสายยูสี่ ศูนย์ ulti มันจะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่างการ heal ตัวละครบนสนามหรือโจมตี monster ที่อยู่บริเวณนั้นโดยทางเลือกที่ว่านั้นมันจะขึ้นตรงต่อพลังชีวิตของตัวละครที่เราควบคุมอยู่บริเวณนั้นครับแต่อย่างไรก็ตามข้อจำกัดที่ว่านี้มันจะหายไปเมื่อเราปลดล็อกถึง C ที่หนึ่งและเนื่องด้วยน้องสายุเป็นตัวละครธาตุลมก็สามารถใส่เซตโคตรโกงอย่างสีลมลดต้านทานธาตุได้แต่เซต artifact ที่ว่านี้มันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อตัวผู้ใส่เซตอยู่บนสนามเท่านั้นนะครับฉะนั้นแล้วให้เกิดการกระจายธาตุที่เราต้องการก่อนแล้วค่อยสลับน้องสายุออกนอกสนามครับถ้าเกิดมองแค่ความสามารถด้านการ heal น้องสามารถไปได้ทุกทีมแถมยังสามารถทำ damage ธาตุลมจากนอกสนามได้โดยเฉพาะทีมที่มีตัว damage หลักเป็นธาตุที่สามารถกระจายได้น้องจะค่อนข้างทรงคุณค่ากับทีมแบบนั้นมากๆเลยครับส่วนตัวผมมองว่าน้องสายุมันไม่ได้มีข้อเสียหรือข้อจำกัดในการเล่นชัดเจนอะไรขนาดนั้นแม้ว่า skill ulti ค่า cost ในการกดหนึ่งครั้งมันจะค่อนข้างสูงไปหน่อยแต่น้องก็สามารถผลิตอนุธาตุเองได้แต่ที่ทำให้น้องมาอยู่ในอันดับที่สามนี้เหตุผลง่ายๆครับเพราะอันดับที่หนึ่งและอันดับที่สองคนทำคลิปมองว่าค่อนข้างดีกว่าครับ เจ้าของฟาร์มกระต่ายน้องเหยาเหยาตัวละครสี่ดาวผู้ใช้หอก vision ไม้สังกัดภูมิภาคลีเย่อีกหนึ่งตัวละครที่เด่นมากในด้านการ heal ไม่ว่าจะเป็นการ heal เดี่ยวหรือ heal กลุ่มน้องสามารถทำได้ทั้งหมดแม้ว่าปริมาณการ heal ต่อครั้งอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่น้องไม่ได้ heal เพียงแค่ครั้งเดียว heal ทีละเล็กทีละน้อยแต่รัวมากพลังชีวิต สามหมื่น สี่หมื่น เด้อครับแป๊บเดียวก็เต็มครับไม่เพียงแค่นั้นแบตเตอรี่ธาตุไม้ก็เป็นได้แปะธาตุไม้นอกสนามก็ทำได้นับว่าเป็นหนึ่งตัวดีที่ข้อจำกัดในการเล่นน้อยข้อเสียแทบไม่มีแล้วทำไมตัวละครตัวนี้ถึงเอาชนะน้องสายุมาได้น้องสายุจำเป็นต้องกด skill ulti ครับแต่น้องเหยาเหยาไม่ใช่ครับปล่อยแค่ skill ธาตุก็สามารถ heal ตัวละครบนสนามได้ส่วนอีกข้อหนึ่งผมต้องขออภัยด้วยที่ผมไม่สามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนเพราะมันเกี่ยวข้องกับความรู้สึกโดยตรงเมื่อผมทำการเล่นทั้งสองตัวละครแล้วนำมาเปรียบเทียบกันผมรู้สึกว่าทีมที่มี heal เป็นน้องเหยาเหยาจะเล่นได้ไหลลื่นมากกว่าครับ ยังคงครองอันดับที่หนึ่งของตัวละครสายโลลิได้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวละครเทพไม้สุดโลลิอย่างน้องนาฮิดะคนนี้ครับน้องนาฮิดะตัวละคร limited ห้าดาวเทพไม้สุดโลลิผู้ใช้สื่อเวทแห่งภูมิภาคสุเมรุอีกหนึ่งตัวละครที่ผมพูดได้เลยครับว่าหาตัวละครตัวไหนมาแทนไม่ได้ถ้าเกิดคุณเล่นทีมไม้แล้วได้สัมผัสน้องนาฮิดะแล้วแล้วก็ทีมไม้นั้นจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปครับเชื่อมโยงแปะเกตธาตุไม้และทำ damage นอกสนามธาตุไม้มีความสามารถในการแชร์ค่าชำนาญธาตุแก่ตัวบนสนามได้ประโยชน์ที่ผมกล่าวมาอาจจะฟังดูแล้วมันธรรมดาธรรมดาทั่วไปแต่ขอพูดจากใจเลยว่าทีมปฏิกิริยาธาตุไม้ของผมติดนาฮิดะแบบยอมแยมครับอันดับโลลิในคลิปนี้ผมเลยยกให้กับน้องนาฮิดะคนนี้ครองอันดับที่หนึ่งไปเลยครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับนี่คืออันดับโลลิในสายตาของผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าอันดับที่ปรากฏเกิดขึ้นจากคนทำคลิปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นสำหรับใครจะแชร์ประสบการณ์เพิ่มเติมหรือติชมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับคลิปนี้ผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้างพูดเพี้ยนไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอริลล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใคร อยากจะสนับสนุนช่องของเรา นี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด Subscribe ช่องนี้ มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับอย่าลืมนะครับ
อย่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ